สวัสดีครับ อ่ะออกมาดูผึ้งที่เจอนะครับผมไม่ทันซะแล้วฮะ รอยชาวบ้านเขาตีไปแล้วนะครับผม คนพื้นที่นะครับ ที่ผมเจอไว้นะครับผมที่มากับพี่มิวที่ว่าออกคลิปไปมันกำลังชักใยเป็นตะข่ายนะฮะ แล้วก็มิ้ม ที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับเหลือแต่มิ้มครับผึ้งไม่เหลือนะฮะ มิ้มก็เต็มพอดีนะครับผม อาจจะแก่บ้างแล้วนะเพราะว่าหลายวันจัดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันน้ำมีครับเห็นหัวน้ำเลยนะครับผม นะครับผมเห็นสันบนนะนะฮะ หัวน้ำนะครับผม ไปครับ ผึ้งไม่ไม่รอดแล้วเล่นมิ้มเลยนะฮะ
อืมของขวัญ
พนักงานเป่าควันนะครับ
แล้วหมดอีกอ่ะ
ล้มถึงเลือหนู
ถึงโอ้โห ลมแรง
โดนควันพี่มิวแล้วครับ
โดนกินปาก
<laughs> เนี่ยครับผม หัวน้ำก็สวยอยู่นะครับ หลังอย่างที่ผมบอกนะฮะมันจะแก่ไปหน่อยนึง ผึ้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายวันจัด มัวไม่ได้มานานนะครับ ติดงานด้วยอะไรด้วยก็เลยเจิ่นไปใหญ่เลย นึกออกก็เลยพาพี่มิวมานะครับวันนี้
หมดแล้วมั้ง เอาปะพอนะดับนะ
ไม่ต้องดับ <laughs> เกียมจะดับไฟให้ผมไปแล้วนะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวขอตัด ลุ้นนะครับผม ลงไปเอามา
เฮ้ยโอ้ชีวิต กดอัดไปยังเนี่ย กล้องเลื่อนครับทุกคนกล้องเลื่อนครับทุกคน โอ้โหจะจับหนาม
เออเบาๆเหอะ หล่นนะครับกล้องหล่นนะครับผม แต่โกโปรครับโกโปรโอเคมันทนทาน
จับ มันจะตื่นแล้วพ่อ
หนูเป่าควันอีกหน่อยนึง อ่ะมีมฝนใหม่ก็ต้องเป่าควันกันหน่อยนะครับ อ่ะหนู เป่าเรื่อย คนที่กลัวไม่ไม่ใช่พี่มิวตัวแล้วนะฮะ พี่พรานครับผม เสียดายผึ้งกำลังใหญ่อยู่แต่ก็ มันก็เป็นธรรมชาตินะครับผม เขาบ้างเราบ้างนะฮะ เกาะกิ่งแห้งต่างหากมิ้ว
อันนู้นนะ
อืม
เรื่องนี้
มิ้มสิ เนี่ยครับ โอ้ยทำไมตัดอย่างนั้นแล้ว น้ำหล่นเลย
อ้าว เยอะปะ
ไม่เยอะครับก็ใหญ่อยู่นะครับมิ้มรังนี้ก็หัวน้ำ ถือว่าเต็มนะฮะ
มีถือให้ไหมล่ะ เราขยับข้างนอกเลยนะแจ่มดีกว่า หืม
ตรงตรงนี้แหละแต่เดี๋ยวมันจำรังไม่ได้
ไหนปะ
เป่ามาหนู
อุ๊ยโอ้โห น้ำเกี้ยวดัง เขาแม่มือปัดเลย
รังเอาไปปะหนู
ใช่ไหมถ้ามากินไม่ได้ก็ให้มันไว้
อันนี้มาไกลบ้านหน่อยนะรังผมไม่รู้ผมจะเอาไปเปล่านะ
อ่อนปะ เอาไปก็ได้ลองนะ
เป่ามาหนู
ตั้งแต่นานๆมาที มันขาวดีนะ
หนูเป่ามาลูก ไม่ได้ใส่หน้ากากเดี๋ยวสวนมาที่เบ้าตา เนี่ย
พอยัง
พอละ
มันจะหมดแล้วไม่ใช่หรอก ตีสักคุ้มเลยครบปันนะ
นี่ครับผม อย่างที่ผมบอกนะมันจะถอดไปวงนึงอันนี้คือถอดไปแล้วนะครับแล้วก็จะไล่ถอดไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยนะฮะ ไม่เอาไปดีมั้งลูกหลังอ่ะ
เอาไว้ให้มันก็ได้
อ่าโอเคนะครับไม่เอาไม่เอาไปนะ เอาแต่น้ำครับผมอ่ะอ้วน
น้ำ
ขึ้นไปได้ปะนะนี่จับตรงนี้ดิ
ได้ พอให้หนูจับตรงมิ้มมานะ
นี่จับบนบนนี่ลูกหนามนั้นน่ะกิ่งหนาม
อืมอุ้ยไฟแช็กร้อนไป ขึ้นครบไปได้ มาพ่อ
เอาขึ้นไปด้วยเหวี่ยงไปข้างบนนะ เดี๋ยวรังผมจะเอาไว้นี่นะฮะ นี่ครับผมแบบนี้อยู่นะครับ ขัดกับกิ่งไว้นะฮะ ไม่ได้ผูกนะครับผม มันก็จะถอดไปนะครับ ถอดแล้วก็ล้างไปนะฮะย้ายที่ใหม่นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิป ไปครับดูผึ้งต่อที่ไม่เอารังนั่นคือว่าผมมาไกลนะครับ มาไกลมากนะครับผมก็ประมาณสักห้าสิบกิโลนะฮะจากบ้านนะครับวันนี้มาดูผึ้งกันไกลๆหน่อยนึง เขาว่าลงเยอะนะครับแต่ก็มีคนตีอยู่ตามพื้นที่เขานะฮะอันนี้ก็ใครไวใครได้นะครับเพราะผึ้งมันอยู่ตามข้างคลองบ้างอะไรบ้างเงี้ย บางทีเจ้าของที่เขาก็ไม่ห่วงนะครับตีไม่ได้นะครับถ้าเจอบางทีผมก็เคยแบ่งเขาต้นนี้ผมยังเคยตีแบ่งนะครับต้นข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับผม ไปหากันต่อนะฮะ มีไหมหนูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรีหนามก่อนเดี๋ยวจะต้องบรรจุใส่ถุงนะครับผม เดี๋ยวไปดูรังผึ้งที่ผมไว้เมื่อกี้นี้รังมิมไม่ใช่รังผึ้งนะครับอ่ะเนี่ยครับผมพอลงมาปุ๊บมันก็เข้าไปอยู่ที่เก่าหมดนะครับ ก็จะหาอาหารมาป้อนนะครับช่วงนี้ดอก แห้วหมูยาคามันออกหมดนะครับได้ฝนใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามิมจะอดนะครับผมที่ผมเอาหัวน้ำมานะครับผม มันก็จะหาเลี้ยงจน บินออกหมดแล้วก็ย้ายไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมนะ อ่าขี่มาดูต้น ที่เคยเกาะเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นต้นผึ้งนะครับผมต้น ต้นเสลี่ยงนะฮะ ที่ชอบเกาะหลายๆรังครับผม ผึ้งมาเกาะนะครับแต่ก็พอได้แล้วนะครับต้นไอ้รังตรงเนี้ยนะครับผม มันเกาะกิ่งใหญ่นะฮะ เมื่อก่อนก็เกาะอยู่ประมาณห้าหกรังนะครับผมสามสี่รังประมาณนั้นนะครับตอนนี้ผึ้งทยอยลงเขาแล้วนะครับ ดอกไม้ใหญ่บนเขาเนี่ยมัน มันวายหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ผึ้งที่สะสมน้ำไว้เยอะๆนะฮะ ส่วนที่ไม่ค่อยมีน้ำหรือล้างก็จะลงพื้นราบนะครับเพราะ หน้าฝนลงเนี่ย ดอกไม้ข้างล่างมันออกแล้วนะครับมันก็มาหาอาหารนะครับคือไปตามแหล่งอาหารว่างั้นเถอะนะครับ ดอกหญ้าต่างๆนะครับผม ไปครับ มานั่งหาดูตัวผึ้งกินน้ำนะครับไม่มีนะครับผม เจอแต่มิ้มเต็มเลยนะ แดดร้อนอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผม ผึ้งกับมิ้มเนี่ยจะชอบกินน้ำนะฮะ มิ้มจะดูยากหน่อยนึงนะครับ พอจะรู้ว่ามันบินไปทางไหนเท่านั้นเองแล้วเราก็ไปเดินดูนะครับ แต่ผึ้งเนี่ยเราสามารถจะมองสุดสายตาได้นะครับ ตัวเยอะครับผม อันนี้ก็ใช่นะครับเต็มเลยนะครับ บินไปข้างหลังผมนะครับผมเป็นป่ายูคาใหญ่นะฮะ ถ้าอยากหามิมก็ต้องไปเดินดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันจะเยอะหรือเปล่านะครับ ไปครับผม นี่ฮะแหล่งน้ำพอได้ฝนใหม่นะครับน้ำก็เริ่มขังนะครับ ตอนที่ผมมาช่วงเดือนสี่เดือนห้าไม่มีแล้วนะแห้งหมดนะครับผม